ขี้ใหม่ๆเลยครับ ขี้ตัวใหญ่ครับเพิ่งออกกินเลยครับ ไม่ได้ใส่ตรงนี้ครับ ใส่ไว้เลยดีกว่าครับ ย้ายจากตรงนั้นพอดีเลย เชือกมัดยาวครับ นี่ใช้สวยหน่อยครับ ครับของพี่แกครับ สี่แต้มครับนี่ใช้สวยครับตัวนี้ หนูพุกครับตัวนี้ นี่ก็หนูครัวครับ ลูกหลานครับ <laughs> เก็บหมดครับโอเคครับ เรารุ่นรอบเช้าอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับวันนี้ผมพามาใส่กับเหล็กแก้แค้นหมายเดิมนะครับ ครับเป็นหมายนาปรังครับ เป็นใส่กับเหล็กล้วนๆครับวันนี้ สิบหลังครับ ผมใส่แค่สิบหลังพี่แกเดินไปก่อนนึงแกใส่ยี่สิบหลังครับ เป็นเหยื่อ รำนะครับ เหยื่อรำหยาบผสมกับข้าวเปลือกครับผม มาดูผลงานกันเลยครับ รอชมผลงานเช้ากันครับ โอเคครับผมจะเริ่มใส่ตรงนี้แล้วครับ นี่ครับ จัดข้าวใหม่ๆเลยครับ ข้างคันนาครับ จึงมีอันใหม่ครับเอามาติดมาห้าหลังครับ แต่ไม่กล้าใส่ครับมันตึงไปครับอันใหม่ แซนเก่าเลยครับ กล้องขึ้นเคลื่อนนะครับ มัดก่อนเลยครับ ไปเครื่องง้างครับ กล้องเคลื่อนเคลื่อนสั่นๆครับคลายคนเดียวครับ อันตรายครับง้างกับเหล็ก ถึงที่ผมกลัวครับ ผมไม่ค่อยเคยใส่ครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ อย่ามา ดินที่เสมอเสมอนะครับ หามุมที่ เสมอเสมออย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็โรยเหยื่อครับ นี่ครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ เจอ ยำ หยาบผสมข้าวเปลือกกับข้าวสารเลยครับ แต่เบาๆนะครับแต่มันลั่นครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ โยนโฟมครับ ทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์ที่จำได้ครับ เอออย่าตกสิครับ มาตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางข้ามสวยเลยครับ นี่ครับ เป็นทางข้ามอันนี้นะครับ ผมก็ใส่ตรงนั้นเลยครับ นี่ครับ เดินมากินคือเสร็จแน่ครับ ครับรูมันจะอยู่แถวนี้นะครับโอเคครับใส่ต่อครับ ตัวนี้ใส่ ใกล้รูมเลยครับ นี่ครับรูมันครับ คุยใหญ่ขี้ใหญ่เลยครับ แต่รูนี้น่าจะไม่อยู่มั้งครับน่าจะอยู่รูทางนู้นครับ เนี่ยใส่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ โอเคครับต่อครับ นี่ครับ ตัวนี้ใส่กลางคันนาอย่างนี้เลยครับ ใครเดินเหยียบคือแจ็คพอตครับ แต่แล้วต้องปิดมิดครับพลางครับ ใส่กลางคันนาเลยครับ เดินเหยียบในร้องจากเลยครับ ครับรูอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โกยปิดรูอย่างนี้น่าจะมีลูกครับ ดูครับรอยกัด ที่เหลืองๆล้มๆเขากัดทั้งนั้นเลยครับ เปลือกหอยก็มีครับ ดูครับ เหลืองๆล้มๆไปนู่นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ต่อกันครับ โอเคครับหลังสุดท้ายแล้วครับ ได้ถ่ายให้เห็นทุกหลังนะครับ ถ่ายคนเดียวค่อนข้างลำบากครับ ผมก็เดินลำบากอะไรลำบากหลายอย่างอยู่ครับ ครับหลังสุดท้ายครับ ตรงข้างคันนารูหากินกันเลยครับ ผมเดินตามข้างคันนานี่ โอ้เหนื่อยครับจะเป็นลม แล้วเราจะดูรอบดึกหนึ่งรอบนะครับ ดูหลายรอบได้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเข้ากลับสังขะแต่เช้าครับ มาดูผลงานรอบดึกกับรอบเช้าเลยครับโอเคครับครับเมื่อกี้ผมเดินขยับมาสุดทางครับรูอยู่ตรงนี้ กองหนึ่งครับ ดักหมด เรียกพี่มาเอาดักอีกห้าหลังครับ เหยียบคุยนิดหน่อยครับ นะครับพอไปดูครับ คิดว่าหมดแล้วครับ เดินมาจะนั่งพักเจอที่เลยครับ นี่ครับทางครับ ทางครับ นี่ครับรูครับ นี่ครับ เลี่ยมเลยครับ มันกัดหญ้าล้มตายครับ นี่ครับกัดหญ้าใหม่ๆเลยครับ ตามคณาเนี่ยครับ ดูครับทางเดินไปไกลแล้วครับ นี่ครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่ครับรอย กัดเละเทะหมดเลยครับ โอเคครับเราใส่ต่อครับจะมืดแล้วครับ เออ เออโอเคครับ ใส่เสร็จแล้วครับคันนานี่ ระยะประมาณ เกือบสองร้อยเมตรเลยครับ ผมใส่ สิบสี่หลังนะครับ ลุ้นกลางคืนรอบหนึ่งครับแล้วก็ลุ้นเช้ารอบหนึ่งครับ ไม่ว่าจะตื่นกลับบ้านทันไหมนะครับ จาก อำเภอเมืองสุรินทร์ ติดกับ บุรีรัมย์ครับตอนนี้ผมอยู่ ต้องกลับไปอำเภอสังขะครับ โอเคครับดำรถตอนกลางคืนนะครับ ว่าจะมีแต้มให้ชมหรือเปล่าครับ นี้ สามทุ่มครับ มาดูกับที่วางไว้เมื่อตอนเย็นครับ มาดูว่าจะมีแต้มให้ดูไหมนะครับ ดูหลังแรกเลยครับ ไม่ลั่นครับหลังแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่กินไม่อะไรเลยครับ ต่อไปครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มีแต่แมลงอะไรไหมครับกินเต็มเลย แสดงว่าหนูยังไม่ออกเดินครับ หลังที่สองแล้วยังเงียบครับ ลืมที่ครับ ไม่ได้ใส่สัญลักษณ์ไว้เลยครับไม่เห็น หลังนี้ โดนครับตัวหนึ่งครับ หนูตัวเล็กครับ แต้มแรกได้แล้วครับ มันไม่ตายครับเพิ่งติดใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ตัวเล็กนะครับ โอ้โห เดินเร็วมากครับตัวเล็ก จะกัดผมไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสังหารกันครับ แต้มแรกครับ ผมย้ายเลยครับตัวนี้ ย้ายมาใส่ที่ใหม่เลยครับ พอเห็นที่ใหม่อยู่ข้างหน้าสวยๆครับ ดูต่อไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ลั่นเลยครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ มีแต่แมลงตดเข้ากินครับ นี่ครับผมจะย้ายมาใส่ตรงนี้ครับ ที่สวยเลยครับ เฮ้ย เมนขี้หนูตัวใหญ่ครับ ครับใหม่ๆเลยครับ นั่น ใหม่ๆเลยครับ โอ้เสียดายไม่ได้ใส่ทางนี้ครับ ต้องใส่ไว้แล้วครับ โอเคครับขอใส่ก่อนครับ ขี้ใหม่ๆเลยครับ ขี้ตัวใหญ่ครับเพิ่งออกกินเลยครับ ไม่ได้ใส่ตรงนี้ครับ ใส่ไว้เลยดีกว่าครับ ย้ายจากตรงนั้นพอดีเลย เชือกมัดยาวไว้ครับ อันตรายครับกับนี้ จีเข้าไปครับ โอเคครับ เราลงเช้าแล้วครับทีนี้ ไปต่อครับ นี่ครับ ตรงนี้มีรอยกินนะครับ แต่ไม่ลั่นเลยครับ นี่ครับ มีรอยกินครับ กินเละเลยครับแต่ไม่ลั่นครับ ใส่นิดเดียวนะครับ ไม่ลั่นเฉยครับ ต้องเพิ่มเหยื่อนิดหน่อยครับ หนูตัวเล็กหรือเปล่าครับไม่ลั่น จะลงเช้าทีหนึ่งเลยครับ นี่ก็กินแต่ไม่ลั่นครับ ขี้ทิ้งไว้เลยครับ <laughs> ดูถูกกันมากครับ ไม่ใหญ่ครับ ขี้ ประมาณตัวเท่าที่ติดนี่แหละครับ โอเคครับเราแก้ไขก่อนครับ ตัวนี้ก็ไม่ลั่นครับ ใช่จะได้แค่แต้มเดียวแล้วครับคืนนี้ ตัวเล็กๆ นี่ก็ไม่ลั่นครับ ไม่มีรอยกินเลยครับ นี่ก็ไม่ลั่นครับ นี่ใส่ใกล้ๆกันครับ หาสัญลักษณ์ไม่เจอเลยครับ <laughs> น่าจะแต้มเดียวคอรอครับ ตุยมุ้ย ตุยมุ้ย นี่ก็ไม่ลั่นครับ มีรอยกินครับตัวนี้จะไม่ลั่น ตลอดเลย ช้าบ้านตุยมุ้ย ชบชบชบตรงนี้ ถูกครับ มีรอยถูกครับ มีเสียงถูกครับพี่ชายดูก่อนครับ ยังเป็นอยู่ครับ เห็นไหมใหญ่จะเข้ารูแล้วครับ
อะไร
สวยๆครับตัวนี้ แต้มที่สองของผมครับ เซ็นเซอร์ครับ
No, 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 no.
นี่ครับแต้มที่สามเลยครับ <laughs> โอ้โห ซ้ายขวาแล้วไม่ใหญ่ครับลูกหนูครับ โอ้ท้องกำลังท้องเลยครับ
លេងញ៉ាំ
แต้มที่สามครับตัวเล็กนิดเดียวครับ
រងមួយ បានបី យ៉ា
โอเคครับ ครับมาดูผลงานรวมวันนี้นะครับ ครับในของผมนะครับ ดูกันครับ
រត់គួរ
ผมไม่ตายครับ เสียงสายแว้นเยอะเลยครับ สอง สามครับแต้มผม ลูกหนูครับ นี่ใช้สวยหน่อยครับ ครับของพี่แกครับ สี่แต้มครับนี่ใช้สวยครับตัวนี้ หนูพุกครับตัวนี้ นี่ก็หนูครัวครับ ลูกหลานครับ <laughs> เก็บหมดครับโอเคครับ เราลุ้นรอบเช้าอีกทีหนึ่งครับ ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ หกโมงกว่าครับยังไม่ค่อยสว่างเลยครับ วันนี้พามายามดักที่ใส่ไว้เมื่อวานครับ เมื่อคืนได้ไป สี่ห้าหกเจ็ดแต้มครับ มาดูผลงานเช้านี้ต่อครับ ดูหลังแรกครับ ใส่ใต้หินปูนขอบปูนหลักเก่าครับ ไม่ลั่นเลยครับ หนูน่าจะไม่อยู่ครับ แน่นอนเชือก มัดเองลืมเอง อืม เหมือนจะอยู่ครับแต่น่าจะไม่อยู่ ถ้าอยู่ก็ออกมากินแล้วครับ สวัสดีครับ ลืมครับว่ารังแรกอยู่ตรงไหน ครับต้องเลิกปลาเข้าไม่ดิ้งเลย หนูเลยไม่ถึงก็ว่าไง จะได้กัดหญ้าใหม่ๆเลยครับ กัดเมื่อคืนวานครับ ยังไม่ยอมลั่นเลยครับ น้องค้างกินสนิมเกาะครับ คุณกันต่อครับ ไม่ลั่นเลยครับ ที่ย้ายมาเมื่อคืนครับ ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยครับ ใส่เช้านี้จะไม่มานะ อู้ไม่แข็ง ขึ้นสนิมครับเมลอนไม่ผุดเลย ตายแล้วครับหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มครับใส่เล็กเหมือนเดิมครับ เออแต่ดูเล็กเลยครับ ครับ ใส่เล็กเหมือนเดิมครับ มินิคูเปอร์ ต่อครับ นี้ใส่ติดกันสามหลังเลยครับ โอ้โห อันนี้กินจน ดักกระจายเหยื่อเละเลยครับ แต่ไม่ลั่นครับ เป็นไปได้ไงครับ มีความใส่ ไม่ได้ลึกนะครับตัวล็อก ลั่นยากจริงครับ เมื่อคืนก็ไม่ลั่นตอนนี้ก็ไม่ลั่นโอ้โห กับเก่าครับน่าจะขึ้นสนิมไม่ลั่นยาก ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ไม่ลั่นครับ โหกินจนเละครับ เราดันดันในตัวล็อกขึ้นครับ ดันตัวล็อกขึ้นให้อยู่หนากว่าเก่าครับ โอ้โห ดูฉลาดจริงๆครับตรงนี้ ยอมครับยอม เมื่อคืนก็ไม่ลั่นสองอันตรงนี้ ตอนนี้ก็ไม่ลั่นครับ ยอมแล้วครับหนูตรงนี้ สรุปรูนี้ได้แค่ตัวเดียวครับ นี่ครับกัดใหม่ๆอีกเลยครับ มีรอยกัดนะครับ นี่ครับ ฉลาดมากครับดูตรงนี้ ครับตัวนี้ลั่นครับไม่รู้จะได้ตัวไหมครับ อ้าวไม่เห็นตัวครับ นี่ครับ ลั่นแต่ไม่เห็นตัวครับ ที่อันลั่นไม่เห็นตัวเฉย มีรอยเลือดไหม ไม่มีรอยเลือดครับ นี่หน้าครับถึงไม่อยู่ มันชนไม้ด้วยครับ มันชนเชือกครับ ฟาวอีกแล้วครับเช้านี้ มองหาดูรอบๆครับเผื่อมันตายอยู่ข้างๆครับ ยังตีไปติดเชือกก่อนครับ โอเคครับของพี่ท่านจะโดนครับเดี๋ยวเราไปเดินไปถ่ายทางนู้นครับ ตัวนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ ที่ยังสวยเลย เมนูเช้าหาตัวยากนะครับ ก็ไม่ลั่นครับ โอ้ยไม่มาแล้วครับเช้านี้ ดูจนจะหมดแล้วครับ ยังไม่ได้ หลายตัวได้ตัวเดียวครับตัวเล็กอีก ไม่หมานเลยเช้านี้ นี่ก็ไม่ลั่นครับ กินอยู่นะครับแต่ไม่ลั่นครับ ดูครับ เสร็จเลย ไม่หมานไม่หมานเช้านี้ นี่ก็ไม่ลั่น รอยกินครับไม่ลั่นครับ เกิดอะไรขึ้น นี่ก็ไม่กิน เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะ เอ้ย นี่ก็ไม่ลั่น นี่ตัวที่ติดคู่เมื่อคืนครับ ส่วนนี้ไม่ลั่นอันหนึ่ง จะมีรอยกินอยู่แต่ไม่ลั่น อีกฝั่งหนึ่งล่ะ นี่ครับ <laughs> ตัวใหญ่เหมือนเดิมครับ เฮ้ย มันมีอะไรมากัดหัวมันด้วยครับ นี่ครับ อะไรไม่รู้กัดหัวมันไปกินด้วยครับ พังพรหรือเปล่าครับ ดูครับ เละเลยครับหัว ไม่พังพรก็งูครับ ไม่หมานครับเช้านี้
บ้านประมาณนี้
นี่เปียตัวนี่ หรือว่าดักครบหรือเปล่านะครับเช้านี้ นี่ครับนี่ผลงานของพี่ชายครับเป็นแต้มแต่ตัวสวยอยู่ครับ ตูดมาครับ ดักห้าหลังดูของผมครับ สิบสี่หลัง <laughs> สองตัวเล็กๆครับ ไม่ลั่นอีกเพียบเลยครับ ดูของพี่แกเมื่อกี้ครับ บอกว่าติด แต่ไม่ไกลกับผมมากพอเดินไหว เหนื่อยครับ โอ้โห ยังรอดอยู่ครับ ยังรอดด้วยครับ สวยเลยครับ ติดหางครับ แล้วผมจะฆ่ายังไงครับทีนี้ ไม่บอกกันเลยว่ายังไม่รอดยังไม่ตาย ติดหางมันนะครับ หาที่แก้กันครับ เป็นหนูครัวนะครับ นี่ครับ เออ ผมได้ตัวเล็กคนเดียวนะครับ น่าจะไม่หมานสุดครับ โอเคครับเดี๋ยวมาให้ดูผลงานรวมอีกทีหนึ่งครับ ดูผลงานรวมเช้านี้ <laughs> ยับกว่าเมื่อคืนเยอะเลยครับ ดูครับเห็นแต่ลูกเล็กเด็กแดงเลยครับ ตัวเล็กเลยครับ ประมาณนี้ครับเช้ากี่แต้ม หกแต้มกลางคืนแปดแต้ม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับ
พอได้แอมอยู่
<laughs>